อยากดู Cypher main ด้วยเหรอ map นี้เหรอ map นี้ก็มีอยู่นะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่า trap มันมายังไงอะ กันตัว มาขึ้นนี่ กับตัวตรงนี้ดันเข้ามานี่ด่านนี้พี่แนะนำตัวไหน สมมติด่านนี้เหรอ มัน Brim อะ Brim มันโหดสุดแล้วอะช่วงนี้ Brim มันมาแรงอะ one way นี้ผมไม่เคยได้ใช้เลยผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าอะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย เฮ้ยมันเล็งตรงไหนวะ
เหตุของการที่ไม่ได้ใช้มันก็ลืมๆอย่างเงี้ยแหละ ตรงไหนวะจำไม่ได้แล้วอันนี้มันไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ย ได้แล้วมั้งเนี่ยเออ เอา เป็น เห็นได้เลย เอาเป็นว่าข้ามๆไปแล้วกัน แล้วก็ Cypher มี2แบบนะ ผมว่าเล่นใน site กับเล่นนอก site ก็กล้องมันไม่มีอะไรมาก กล้องก็ประมาณนี้ หรือ กล้องก็ อย่างนี้ก็ได้ อ๋อ มีอันนี้ที่ผมแนะนำเหมือนเดิมเลย ถ้าเราจะฆ่าไอ้พวก Jett ที่มัน dash มา ที่มันชอบ dash ขึ้น tower อ่ะ ผมแนะนำก็เป็น trap อันนี้เลย trap เนี้ย แล้วก็รอเหมือนเดิม แต่ผมมองว่าอันนี้เล่นคิดได้เลย มันไม่มีทางที่จะทะลุเข้ามาหาเราได้ พวกมัน dash มาใช่ไหมเปิดปึ้ง อ๋อ อันนี้ผมแนะนำ อันนี้เทคนิคเล็กๆก็ได้นะ วาง trap ใช่ไหม เทคนิคใช้ combo คู่กับ smoke อย่าวางอย่างนี้ อย่าวาง smoke อย่างนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดว่า Jett dash หรือคนติด trap จริงๆอ่ะ มันโดน trap ปุ๊บ แล้วเราไม่ได้อยู่ใกล้อ่ะ มันหันมายิง trap ได้เลย เห็นปะถ้าเราวางกรงอย่างเงี้ย นะ ฝั่งนี้มันไม่เห็นก็จริง แต่ฝั่งนี้มันเห็น มันจะยิง trap เราทิ้งได้เร็วมาก ก็เลยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นกรงที่ ชิด เฉียงมาให้มันไม่เห็น เห็นปะพอเรา อุ๊ย อะไรอะแบบตึ้ง เอ้า ยิงยังไงอะ มาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบว่า เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่มันจะติด trap ได้นานขึ้น แบบเนี่ยโดน trap อุ๊ย อะไรเนี่ยแบบมันมองไม่เห็น trap อะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆอะแล้วก็ หรืออีก setup หนึ่งที่ผมก็ใช้ก็คือกรงตรงนี้ประมาณนี้นะ ปิดตัวเอง แล้วก็ trap ตรงประมาณนี้ หรือ trap ประมาณนี้ แล้วเราก็กรงประมาณนี้ ก็คือ สิ่งที่มันจะเล่นได้ก็คือสมมุติ Jett dash มาเหมือนเดิม มันอยากมา tower ใช่ปะ เราก็มา dash มาใช่ปะเราเปิดกรงนี้ คืออยากให้มันเดินเข้ามาในกรงมากที่สุด แบบไอ้พวกบ้าๆกระโดด เฮ้ยเจอกรง มันจะยิ่งอยากกระโดดเข้ามา เพราะว่ามันคิดว่า trap อะจะอยู่ข้างในนี้ แต่จริงๆแล้ว trap อยู่ข้างนอกกรงแล้วก็มายืนรอเลย แล้วก็ยิงฟรี แต่ส่วนใหญ่อันนี้ใช้ยากอยู่ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำ แนะนำอันนี้มากกว่า มันเป็นทางตรงไง แบบว่ามันมาตรงนี้มันไม่ได้ยินเสียงด้วย แล้วมันบอกเฮ้ยไม่เจอ เสร็จปุ๊บผมเปิดกรง เอ้ามันบอกชิป แล้วมันก็แบบว่าอยากเคลียร์เร็วอะ ไอ้พวกอยากเคลียร์เร็วอะ มาอย่างนี้เลย เราก็จะเคลียร์มันได้ฟรี เราก็วางไว้ นี่เป็น trap ค่า แล้วก็อันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือ trap อันนี้ แต่ถ้าโดนเลสมันก็เล่นยากอะ เล็งเข้าไปที่หัว trap อันนี้จะ combo คู่กับ กรงอันนี้นะเล็งกรงอย่างนี้ วางไว้ที่บันไดขั้นแรกโดยที่เส้นนี้ทาบมา ประมาณนี้ ลึกๆหน่อยให้มัน perfect ประมาณนี้ ถ้าเราเล่นใน site โดยที่ไม่อยากให้ไอ้ Jett กับ Raze มันมาฆ่าเราได้เร็วขึ้นอ่ะ เราก็วางกรงประมาณนี้แล้วส่วนใหญ่เป็นวิธี trap อะกับเทคนิคกับการวางกรงเล็กๆอะ ที่การเล่นกับกรง วิธีเล่นนอก bomb อะถ้าเรารู้ว่าฝั่งนู้นมี ulti เยอะเราก็เล่นนอก bomb มี ulti Raze มี ulti Breach ulti Brim เงี้ยเราก็เล่นนอก bomb อันนี้ไปที่ bomb A บ้างที่ A แนะนำกล้องนี้จ้า กล้องนี้ แต่ว่าเงื่อนไขของมันคือเราต้องเซตของให้เสร็จปุ๊บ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 แล้วเราต้องเปิดกล้องตั้งแต่ม่านยังไม่เปิด มันจะไม่ได้ยินเสียงวิธีมันจะไม่ได้ยินเสียงเปิดกล้องของเรา เราก็แบบว่ายืนยาวๆเลย แต่ถ้า A มาส่วนใหญ่ผมจะเล่นกับ combo นี้ ยังไปที่อันนี้ ปากง ปุ๊บ ก็ trap ก็หรือจะกงอีกอันนึงตรงนี้ หรือจะกงอีกอันนึงตรงนี้ หรือ แล้วก็วาง trap ตรงนี้ หรือจะวางอันนี้สองอันเลย ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ไมเกมอะว่าเราจะเล่นกันยังไง แต่ผมก็ประมาณนี้ แล้วผมจะเล่นอย่างนี้ แล้วถ้าเกิด A main มาอย่างเงี้ยใช่ปะเห็นแล้วว่า A main มา ถ้าเราอยากฆ่าคนอะเราไม่ต้องยิง Prowler แบบว่าไม่ต้องยิงของอะไม่ต้องยิงของทิ้ง เราก็แบบว่าเราอยากฆ่าคนอะเราปล่อยเลย ปล่อยพวกสิ่งของมันโดนเขาเรียกว่ามันโดน trap ไปเลยอะเรายอมเสีย trap เพื่อที่จะฆ่าคนอีกหลายๆคนอะเพราะว่า A main มาใช่ปะ ปุ๊บเปิดกรง รอเล่นเลย ปุ๊บใช่ปะ reposition อีกกรงหนึ่งอย่างนี้ หรือ เสร็จปุ๊บเรารู้ว่า drop มาด้วยอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติผมวางกรงเป็นอย่างแบบนี้ อย่างนี้ด้วยใช่ไหม ปุ๊บ ได้คิว เปิดกรง มาอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีแถบตรงนู้นอีกรอก็ฆ่า แล้วสมมติเพื่อนก็จะมาพอดี อะไรประมาณนั้นข้างหลังมันก็มีแค่นี้แหละ อ๋อ หรือไม่ก็ aggressive trap นิดนึง พอม่านเปิดปุ๊บเราก็ติดเลย เราก็รอฆ่าไอ้พวกตัวที่ชอบวิ่งแตน อะไรประมาณนั้น
Come on, let's go!